เมื่อเกิดมา เราถูกปลูกฝังสั่งสอนให้รู้ว่า บ้านเราเมืองเรา เป็นเอกราชไม่เป็นทาสใคร สภาพของเราในตอนนี้ เป็นอย่างไร เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ดี อยู่ที่เราจะใช้มันไปในทิศทางใด ตามเทรนด์ หรือ ตามหารากเหง้า ศิลปะอันโอชะทุกวันนี้ เราริมรสสำรับใดมากกว่ากัน สำรับเทศ หรือ สำรับไทย เราหลงไหลนาฏยะใดมากกว่ากัน สามัญ หรือ ชั้นสูง เราเสพโสตใดมากกว่ากัน คึกโครม หรือ ประโลมจิต เรากำลังฝังสมบัติของตัวเอง หรือประกาศศักดาสมบัติอันมีค่าของเรา เราใช้ชีวิตบนพื้นฐานของค่านิยม หรือใช้ชีวิตให้มีค่าด้วยศีลธรรม ชีวิตเราเลือกที่จะเชื่อเพื่อน หรือเชื่อพ่อ ผมอายุก็มากแล้ว ประสบอะไรมาก็มาก วันนี้ผมไม่สามารถดูแลตัวเองได้ ผม หวังให้ลูกหลานของผมทุกคน ช่วยดูแลผมตราบจนวินาทีสุดท้าย ผมไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้ เพราะผมคือ ประเทศไทย